ใครที่เจอปัญหาวันใช้งานซิม True Move หมดนะครับทำยังไง นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะกดรหัสวันใช้งานนะครับ กดรหัส เอาเงินในซิมมาแลกวันใช้งานเพื่อ เอาไปต่ออายุซิมนะครับ เพื่อแลกวันใช้งานนะครับ วันใกล้หมดนะครับ ก็คือ มันจะเจอแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพลงให้ดูนะครับนะครับ ที่ผมบอกมานะครับเขาบอกว่าวันใช้งานของคุณหมดแล้วนะครับ วันใช้งานของคุณหมดอายุ อย่าลืมเติมเงินวันที่ สิบหก เดือนห้า สิบหก เดือนพฤษภา สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่าเขาบอกว่าให้กดดอกจันเก้าหนึ่งเก้าดอกจันสามสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออกนะครับ ภายในอายุ เก้าสิบ วันนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย เดี๋ยวไปลองรับชมกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ไปลองรับชมกันเลยนะครับผม วิธีการเอาเงินในซิมมาแลกวันใช้งานนะครับ กดอะไรเพื่อ สะสมวันใช้งานสูงสุดไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ หนึ่ง ปีนั่นเอง นะครับอ่าสูงสุดไม่เกิน หนึ่ง ปี นะครับ ก็คืออย่างนี้เลย นะครับ ก็คือกดวันใช้งานกดรหัสอะไรนะครับ เรามาดูเลย นะครับอ่ากดรหัสวันใช้งาน นะครับ เพิ่มวันใช้งานของ True นะครับ ของซิม True นะครับ เพราะว่าวันใช้งานซิม True ของผมเนี่ยมันจะหมดแล้ว นะครับ ก็คือผมจะเอามาบอกต่อท่านผู้ชมกันเลย นะครับ หรือ เพื่อนเพื่อนคนไหนที่วันใช้งานของเพื่อนๆหมด นะครับ ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ โดยที่ผมบอกมานะครับ มันจะมีประมาณนี้เลย นะครับอ่ะ ก็คือบริการเติมบริการซื้อวันเติมวัน นะครับ True Move S หรือ True Move S นั่นเองนะครับ กดอะไรนะครับ ก็คือ หนึ่ง เพิ่มวันเพิ่ม สามสิบ วัน กดดอกจันเก้าสามสี่ดอกจันสามศูนย์ ดอกจัน อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ กดย้ำนะครับ ดอกจันเก้าสามสี่ดอกจัน สามศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออกนะครับ ค่าบริการอยู่ที่ครั้งละ สอง บาทนะครับ อันนี้อยู่ที่ สาม บาท นะครับ อ่า สอง เพิ่มวันการใช้งาน เก้าสิบ วัน กดดอกจันเก้าสามสี่ดอกจันเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็การทำการโทรออก นะครับ ค่าบริการอยู่ที่ หก บาทนะครับ อ่า เพิ่มเพิ่ม เก้าสิบ วันนะครับ ทันไหมนะครับ แคปรูปไว้ก็ได้นะ ผมอาจจะอธิบายช้าไปนิดนึงนะครับ ถ้าผมอธิบายเร็วต้องขออภัยไปด้วยนะ อ่ะผมขึ้นขึ้นภาพไว้ตรงนี้นะ อ่ะ สาม เพิ่มวันใช้งาน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน กดดอกจัน เก้าสามสี่ ดอกจัน หนึ่งแปดศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะครับ ค่าบริการอยู่ที่ สิบสอง บาท ก็อยู่ประมาณ สิบสาม บาทนั่นเอง ก็รวมภาษีแล้วก็ประมาณ สิบสาม บาท มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมไปหาข้อมูลมา มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ดีครับที่ผมบอกมานะครับ ภาพอาจจะดูไม่รู้เรื่องตัวอักษรมันจะสลับนิดนึงนะครับ ผมเสียดายมากเลยนะ ถ้าวันใช้งานผมหมดเนี่ย ถ้าวันใช้งานซิมเติมเงินของผมหมดอายุไปเนี่ย ก็คือซิมมันจะถูกตัด แล้วก็เบอร์จะถูกขายทอดตลาด นะครับ เบอร์อาจจะกลายไปเป็นของคนอื่น เงินในซิมมันก็จะหายด้วย มันก็เสียดายครับ อ่ะเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยเติมเงินวันที่หนึ่งมิถุนายน สองห้าหกหกนั่นเอง นะครับ ถ้าผมไม่เติมเงินเข้ามามันก็เสียดายนะ วันใช้งานของผมก็จะหมดอายุนะครับ วันที่สิบหกของผมมันก็จะโดนตัดไป สิบหก มิถุนายนนะ มันก็จะโดน cancel เบอร์ไป มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณที่รับชมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ